ล้ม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  แต่บอลลูนมีจากตัวได้นะ ทราบไหมเนี่ยได้มันนอนอยู่ข้างไหน อยู่ตรงเต็นท์ใช่ไหมเฮ้ย
ไม่บ้านไม้บ้านไม้S195น่ะ เออด้านข้างเข้า75 75
ตรงเต็นท์เนี่ยพี่ตายยัง
75 75 75
เอ้า อย่างอู้มึงจอกกูตัวดิ อุ้ยเกือบคอย
เขาพูดอะไรรักคิวอ่ะ
บ่เห็นมันข่อยบ่เห็นมันอุ้ยข่อยว่าติดตายไป เกือบตายแล้วข่อย
ยัง
บ่ย่างติ๋วเว้ย บอกข่อยเร็วเนี่ย
ผมยิง75อยู่ทั้งพี่ผู้ใดพูดรัดคิวผมไป
<laughs> บ่น่าจะเป็นมันแหละมันแหละไอ้ ปากคาบปากคาบ ไอ้ว่าแดง
ไอ้วอแดง หลง
ไอ้วิ่งไปเฮียน้อยนะพี่
ตาย บ้านไม้นะบ้านไม้บ้านไม้
แล้ว
บ้านไม้
อยู่ข้างในเมืองก็มีอีก
พบศัตรูแล้ว
ในบ้านเหลืองข้างในเอ็น ริมฝั่งโค้งหมดอ่ะ
ไปสำหรับบ้านไม้
ริมน้ำไอ้ริมน้ำ
กำลังยิงกำลังยิงมาตั้งโคโน่ เจ้าเขาเราเลย
เก็บแห้งเก็บแห้งไอ้ ไห้กั้นไห้กั้น ปากคาบปากคาบ โอ้ยแสงเอดอกไปควนหุยหุยว่ามันเขาเปล่าเผาเปล่าไอ้
ล้ม อืม
โอ้หัวแตกโอ้ หาแล้วคนไหนยังแอบได้ยินเสียงผัวเขาแทรกเขามาอยู่เด้แบบ ชีฟังอ่ะนะอย่างว่าบอกกับไผ่ว่าเองสิไหม ผมกับพยายามระวังตัวอยู่หรอก เขาจีดักตีกูเมื่อไรเลย ไอ้กับพยายามระวังตัวอยู่สัว แล้วก็บอกเป็นอย่างแมัน รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะ คอยกับหาเซลแต่เมียผู้อื่นเนาะ เซลไปจนผัวเขาสิตีห้องหมดเลยเซลเขาเซลเนี่ย ว่าเป็นอย่าง แฟนจะคืองามเลยได้คอมได้ครับผมแม่นไอ้เฮ็ดสูตรครับผมไอ้เปิดสูตรเมื่อกี้ ว่าไอ้ว่าจะเด่นค่าครูกับพ่อกับเทิร์นเด่นจะบ้าวะ ผู้ใดอ่ะ มันบ่ มันบ่มันบ่ วะน่ะ
มันครับมันอยู่ตู้คอนเทนเนอร์120
โอเค Are you ready?
ล้ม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  แต่บอลลูนมีจากตัวได้นะ ทราบไหมเนี่ยได้มันนอนอยู่ข้างๆไหน คอยซื้อ
ทั้งเทิงบ่
อยู่บนคอนเทนเนอร์แหละ ว่าซื้อ43ก็น่าว่าซื้ออะไรมันเบิดเลย
มีครับ
เฮ้ยมีตัว
มีอีกตัวอยู่
คอสะพานคอสะพาน เป็นหญ้าเป็นหญ้า ล้ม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 
แสดงว่ามันเหลืออยู่เลยเนาะ โค้ดที่อ่อนกดบวกต้องให้เขากดเข่าแล้วบ่จำเป็นครับบ่กดเข่าก็ได้แม่นเขาแค่กดให้มันเป็น ให้เขาได้ยินหัวห้องก็ซื้อครับผมอันคนเขาบ่กดเข่าก็ได้หรือว่าหามูนัดกับมูก็ได้ว่าเอ้ย มึงกดเข่าได้จังซี่แม่น บ่กดเข่าก็ได้ครับแม่นบ่ต้องกดเข่าก็ได้ ยืนดูซื้อก็ได้แค่
ปากสามทีนะใครเอาบ้าง
เขาเชื้อให้เขายืนเป็นหัวห้องก็ซื้อแม่นเป็นสูตรเด้อบ่ต้องให้เขากดเข่าก็ได้ครับผม อย่างไอ้
ปากสามยิงไปแล้ว
น้องคือทีมวะอู้ไอ้คือทีมวะ
อยู่ข้างเทิงนี่เด้ อยู่ใช่หลัง นี่
คอยได้เก็บเสียงเขาจะเอาป่ะสัน
เอาได้แล้วครับได้เก็บเสียงแล้วก็ทิ้งปากสาม
มา ผู้ใดเอาว่าช่วยเอาอย่างว่าช่วย
มีเหรอครับ
มา โอ้ไอ้ไก่
มีตัวครับ
อยู่ไหนครับ
ซื้อไหน
ล้มล้มล้ม
สวยสวยพี่วาย ตึงจัดพี่ พี่ได้กูดพี่ แถวนี้เราเมื่อกี้ชุบกันพูแรกไปเต้นพุ่น
พบศัตรูแล้ว
195 195วิ่งลงไปเต้นเต้น ร้องได้เด้อแล้วผมเอาจิไป จากสันผู้กันเนี่ย
ล้มสันปูล้ม
อยู่ตรงเต็นท์ใช่ไหมเฮ้ย
ไม่บ้านไม้ S195 น่ะ โอ้ดักข้างเข้า75 75
ตรงเต็นท์เนี่ยพี่ตายยัง
75 75 75
เอ้า อย่างอู้มึงจอกกูตัวดิ อุ้ยเกือบคอย
เขาพูดหลายรักคิวอ่ะ
ว่าเห็นมันข่อยว่าเห็นมันอุ้ยข่อยว่าติดตายไป เกือบตายแล้วข่อย
ยัง
มาย่างติ๋วเว้ย บอกข่อยเร็วเนี่ย
ผมยิง75อยู่ทั้งพี่ผู้ใดผู้รัดคิวผมไป
<laughs> ว่าน่าจะเป็นมันแหละไอ้
ล้ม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 
สวยไม่ต้องกลัวได้หัวหน้า ตึงเกินหัวหน้า
เอาผู้ใดโดนยิงผู้ใด โดนยิง
ปากคาบปากคาบ ตู้ประตูก็สิชื่อกอไหมเอาสู
มีผู้ใดเอาอย่างเนี้ย เหรียญอยู่2,000นี่
อยู่200ไอ้คอยอยากได้กอไอ้ แต่ว่าคอยทาตู้อันนี้มันตกก่อนนั่น
มีอยู่ 400
เอาว่า ปาดคอยได้
เดี๋ยวขับรถไปหาอยู่ใช่ล่ะ
คอยอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่ว่าคอยรอตู้นี่มันตกมันบ่ตกเถียอยู่ชื่อเกาะสัตว์ มีตัว
ไม่ใช่
แตกเลยบักปอบมัน ไอ้เอามาจากหา600ก็ดีนะ มีไอ้วอแดงข้างหน้าเราเห็นนะ
เดี๋ยวขับรถไปลุยให้
ไอดีไอครับผม
ตายคานี่เลย
เต็มบ้านเลยพี่เต็มบ้านเลยมัน88ตัวในบ้านน่ะปากคาบไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว ล้ม
เอาอยู่ไหนเจอไหนฟังนั่น
ตายหนึ่ง
ข้างหลังครับ
คืออะไรวะค่อยๆแลกครับวะ
ตายอีกหนึ่ง
ไต่ว่าแรกครับวะนี่อะไรไต่ว่าแรกมันหล่น
เดี๋ยวนะ cover ให้ผมด้วยนะกำลังพันยาอยู่เจ็บ
ใจเย็นนะพี่ ดักเอาบูกันเถอะ เอานอกหมอกบ่หมอก
ล้ม
แม่นครับ
ไอตัวขี่สลิงล้มแล้วนะ
เยสเซอร์ อ๋อมันขี่สลิงไป ไอ้ว่าแดง
ไอวอแดง ล้ม
ไอ้วิ่งไปเฮียน้อยนะพี่
ตาย บ้านไม้นะบ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
อยู่ข้างในเมืองก็มีอีก ในบ้านเหลืองข้างใน ริมฝั่งโค้งหมดอ่ะ
ไปเจอแล้วบ้านไม้
ริมน้ำไอ้ริมน้ำ
กำลังยิงมาตั้งโคโน่ เดี๋ยวระวังโอ้
เก็บแห้งเก็บแห้งไอ้ ไห้กั้นไห้กั้น ปากคาบปากคาบ
มีชีพนะใครเอาชีพบ้าง
มัว ผมเต็มได้ ตึงเอาตึงเอานะตึงเอา เวได้กูดเวได้กูด สวัสดีครับ ไอดีคอยครับผมได้แอปไปเด้อเนี่ยครับก็เธอถามหาบอกมาหาอยู่เฮียนนี่ไหมอุ้ยเสียบดากสามนี่ว่ะ
มันอยู่บ้านชุบมั้งเนี่ย บ้านชุบจริงๆด้วย
จริงๆไหมเนี่ย
ล้ม
สวยสวยว้าวนี่มันสุดยอดไปเลย
ตาย
เกินไปหัวหน้า เกินไป หัวหน้า
มันเกินไปขวดนึงวันนี้
เมื่อน่ะ
แอน
ในเฮือนระวังหน้าจะอยู่แซมเรียมอยู่แถวนั้นแหละ อย่างเดียวมามา โอ้ยแสงเอดอเป็นควันหุยหุยว่ามันเขาเปล่าเผาเปล่าอะไร
โล นี่
โอ้หัวแตกครับ
ตาย
มีโดนผมเล่นเหรอเปิดโดนไหมฮะ
เอาลูกซองชาร์จ
เอาไหมมา
ไม่ใช่มันอยู่บนฟ้าคุณบอก
ไม่แน่ใจพี่อาจจะอยู่ด้านเทิงหรือเปล่าดูดีๆ มันจีแซมแรมอยู่แถวแถวขอบงอ่ะพี่ เราเปิดโดนเลยพี่
เออนี่ อยู่กับผมนี่
ฮีดมันเลยพี่ เทือนมันพี่
กำลังเข้าครับ
เดี๋ยว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งพี่ฮีดมันพี่
ข้างบนข้างบนข้างบนหิน
ฮีดมันหนักพี่
ล้มอีกหนึ่ง
ฮีดมันพี่
ข้างหลังข้างหลังเข้า
ฮีดมันพี่ว้าวโหดทวะเฮ้ยโอ้ยเจ็บผู้เดียวเลยตัวเนี่ย ปาดติดทั่ววะ
บอกแล้วว่าวันนี้เกินตึงไปขวดนึง
เกินตึงตึงเกิน สวัสดีครับเดี๋ยวผมแอดเนอร์เบานั่น ไอว่าไม่พี่ซื้อยังขายในร้านขายยังครับผมไอว่าตัวไหนเอ่ย ขามันหลุดอะขามันหลุดเอาขามันหลุดมันตัว
เห็นมันไหม
อดสวะหาขวดาก M14 ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย หาขวดมึงเอ้ยวะ แดแดม ยังไม่ซื้อไอวอใหม่นะครับ